ยังไม่เคยได้ยินใช่ไหมเรื่องนี้ยังไม่เคยอ่ะอาม่า
ยังไอ้เรื่องโรงพยาบาลน่ะ
ลืม
เออเรื่องนี้น่ากลัวจะตายอาม่าเนี่ย
ใคร มีทีมงานผู้หญิงอ่ะที่โทรมา research ของผม ไม่เดี๋ยวบอกเขาว่าผมนึกไม่ออกวันนั้นอ่ะที่เขาโทรมา research แล้วผมนึกไม่ออกบอก
อาม่ายืนนิ่งๆเลยอ่ะยืนนิ่งๆเลย
เด้โคตรจี๊ดอ่ะ
สงสารแม่ ทำหน้าบอกแม่
ไม่น่าบอกแม่เลย
ไม่ใช่คืออารมณ์นั้นเขานึกว่าเห็นด้วยกันไง แต่แม่ไม่ค่อยกลัวใช่ไหม ก็คงมีอยู่บ้างแล้วนะเดี๋ยวบอกว่ามึงทิ้งกูเลยนะ ถึงว่าบอกมึงทิ้งกูเลย กินไปแล้ว50
ไปแล้ว
ทำอย่างไม่เคยกิน กินแล้วแบบ acting
เฮ้ยเดี๋ยวเราดูตรงนี้อย่างสดๆเลยป่ะ ดูจากสดๆเลยป่ะ ยาวไหมยาวไหม
ทีมงานชอบทีมงานหลงทีมงานหลง ทำไม เวลามาตามรายการเกียรติชัย ทีมงานเนี่ยจะ มานั่ง นางชอบทำเสน่ห์ตรงเนี้ย ก็มันได้ไง คนก็เห็นนะ กี่โมงนะคะที่ คุยกัน 20 นาทีบ่ายโมง อืม ว่ามันมีที่จอด เพราะถ้าไม่มีพี่จะเดินจากแท็กซี่ไป เพราะตอนดึกมันจะไม่ใช่ง่ายๆจะเดิน ที่นี่มันชอบเดินใช่ไหม แต่มันชอบเดินเวลาใช่ไหม พี่ไม่ได้กลัวตอนตาย แต่พี่ไม่รู้แท็กซี่ แต่เรื่องที่กลัวจริงๆน่ากลัวจริงๆ วัด คือเวลาปิดใช่ไหม วัดนี่ก็ปิดนะ
ต่อไป
เทพศิรินใกล้มาก แล้วก็เป็นวัดหลวง
ละคร มันจะมีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรก็แค่คุยเสร็จ
มันจะไปในทางไหนไอ้ที่ว่าระวัง
ไม่แต่ว่าพอคนโดนเดาเนี่ย มันจะไม่ได้ง่ายอย่างที่เรา ปกติถ้าขั้นตอนปกติพอเจอดาวเสาร์ปุ๊บมันก็จะเจอดาว แล้วก็พอเรารู้แล้วเราก็ เผื่อไว้หน่อย
พ่อก็เป็น
สำหรับทางที่มันอาจจะไม่ได้ เพราะดาวเสาร์มันอยากมา
ค่ะวิโรจน์ ไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่พ่อ ลุง แล้วตัวเขาชื่ออะไร
แต่มันลงเข้าช่วงถ้าลง อาจจะต้องเปลี่ยน
ให้พี่ให้พ่อใส่เองเลย
ต้องให้มันรอบคอบ
ไม่ใช่พ่อ
ได้แต่เมษตัวเมษเอง
ตัวเมษเองยังโอเคอยู่แล้ว
ตัวราศีเมษมันเป็น
อืม
มันจะไปเปลี่ยนอีกครั้งประมาณเมษา
ก็คือจะมีมาแย่ๆเฉยๆอ่ะใช่ไหม
โยโย่เย
เพราะว่าณตอนนี้ อย่างที่เล่าให้อาจารย์ฟังคือง่ายๆเลยตอนนี้ก็แค่จะมี
เนอะ14 18
แยกออกมา เพราะจริงๆอ่ะผมมีสัญญา AF เป็นช่องแล้วทุกๆปี2 ปี แล้วมันเป็นเรื่องราวที่เปิดเผยเพราะว่าแต่ข่าวก็รอสัมภาษณ์ จะไปในทางไหนอะไรเงี้ยครับ
สัญญาคนละชุด
ครับแต่แยกแต่ว่ามันก็มีศิลปินหลายคนที่เป็นแยกของจริง สัญญาเพลงไม่ไปเลย
ก็เหมือนสัญญาพิธีกรสัญญานักแสดง
เพราะผมได้บอกไปช่อง ช่อง 7ไม่ได้เลย
สัญญามันไม่ย้อนแย้งกันมันไม่